วันที่ 22 มกราคม 2569 ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยศิลปากร นำโดย ดร.สวงมนต์สิทธิสมานได้ลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีอีกครั้ง โดยได้รับเกียรติจากนายชัยยุทธจิติธีรนนท์รองนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีและอาจารย์ทวีโรจน์กล่ำกล่อมจิตร่วมพาไปรู้จักของดีเมืองเพชรที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน จุดแรกของเราเริ่มต้นที่โรงแรมอาเลียง แม้วันนี้จะไม่ได้เปิดเป็นโรงแรมแล้ว แต่ลูกหลานยังคงใช้พื้นที่ค้าขายและเก็บรักษาของเก่าภายในไว้เหมือนเดิม ราวกับหยุดเวลาประวัติศาสตร์ยังคงอยู่ตรงนี้ ร้านย่งลักหึงร้านปาท่องโก๋และกาแฟที่สืบทอดมาถึงรุ่นที่ 4 ใครเป็นคนเมืองเพชรรู้ดีมาสายคืออด เพราะปาท่องโก๋ร้านนี้หมดตั้งแต่เช้าแทบทุกวัน อีกหนึ่งรสชาติความทรงจำ ขนมเบื้องยวนโบราณบ้านลุงเฮ้ยซอยวัดลาด โดยพี่สุกัญญาพานศรีลูกสาวลุงเฮ้ยและทายาทศิลปะการเชิดหุ่นกระบอกที่ยังคงสืบทอดทั้งงานศิลป์และสูตรขนมจากพ่อ ขนมเบื้องยวนเตาถ่านเครื่องไม่มากแต่หอมอร่อยลงตัว พี่สุกัญญามักทำเสร็จแล้วนำไปเดินขายในชุมชน เพราะคนเฒ่าคนแก่เดินไม่ไหว ถ้าใครเจอช่วงบ่ายแถวถนนบ้านลาดอย่าลืมแวะชิมชิ้นละ 20 บาทเท่านั้น ต่อด้วยรอยยิ้มจริงใจของพี่พิรมไม่มีมัว แม่ค้าผลไม้ตามฤดูกาล นามสกุลตรงตัวเหมือนรอยยิ้ม ตั้งรถเข็นขายอยู่ฝั่งตรงข้ามศาลเจ้าต้นโพประตูเมืองถนนพานิชเจริญและในวันเสาร์อาทิตย์ยังทำหน้าที่เป็นแม่ค้าผัดไทยในซอยใกล้กันอีกด้วย ปิดท้ายด้วยความหวานละมุนจากขนมไทยแม่อิม ร้านขนมไทยตักขายที่อยู่คู่ถนนพานิชเจริญมากว่า 60 ปี วันนี้แม่อิมอายุ 83 ปีแล้ว แต่ยังคงยืนขายขนมร้อนๆ อย่างมันต้มน้ำขิง ข้าวเหนียวดำ เต้าส่วน เต้าทึง ราดน้ำกะทิเข้มข้น เลือกเครื่องได้ตามใจ ทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความผูกพันของคนเมืองเพชร